กินข้าวกับอะไรคะ บอกว่าป้านานาสิกินข้าวกับอะไร
กินกินปลา
กินกินปลาร้า กินข้าวกับเนื้อย่าง เนื้อย่างแล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่วของเด็กแล้วก็ผักกาด ใช่ไหมคะผักกาดแล้วก็เนื้อเอากินเนื้อเอาเนื้อเอาเนื้อจิ้มด้วยค่ะ ไม่ต้องไปจับมันหรอกนะน้องนากินข้าวก่อนเนี่ยมาจับมันให้นกมันตายนกมันบินมาตายอยู่ตรงนี้หมูใช่มันมากินหนังหมูมันมากินมันสิมากินแค่ เอา เอาเนื้อด้วยจิ้มจิ้ม เอาแต่ผัก
พากาได้บักเกพากา
ปาปริก้า นกมันมันมากินเนี่ยหมูหนังหมูข่อยได้บุกข่อยตากหนังหมู ข่อยสิเฮ็ดรีวิวหนังหมูให้เบิ่งเอาง่ายๆ อีก อืม มันแดด แดดมาแล้ว อืมกินซะอย่ามาอารมณ์กลางให้ นะกินนะลูกนะ เดี๋ยวมันแดด ยังไงได้แล้ว กินข้าวระเบียงบ้านกับน้องหนูนาค่ะ
นกก็ได้
นกมันตาย มันตายแล้ว
ไม่มี
อืมมามาเอาขึ้นให้
แล้วบอก
อืม เคี้ยวได้ปะ โอ้เก่งเอาตัวรอด อืม เอาข้าวเหนียวหน่อยไหมคะ ไม่เอาข้าวเหนียวเอาเนื้อหน่อยลูกเอาเนื้อหน่อยเร็วเอาเนื้อหน่อย
อืม
โย
อืม
อันนี้ชิ้นหนึ่งอร่อยนะเฮ้ย อ่ะโอเคโอเคโอเค งั้นฝ่าหมุนไม่มารับฝ่าหมุนไม่มารับนะถ้าไม่กินเนื้อกินเนื้อหน่อยเร็ว กินเนื้อหน่อย เอาเนื้อคำหนึ่ง เอาเนื้อคำหนึ่งเอาเนื้อคำหนึ่ง
นี่ยัง打蛋木。
ไม่ใช่หมูเนื้อมันไม่ใช่หมู เนื้อค่ะลองชิมดูสิ
ยัง打蛋นี่อ่ะ
อ้าวแล้วหนูจะเอาหนูจะกินผัก
ไหน
อร่อยใช่ไหมน่ะ ลดความอ้วนเหรอ ลดความอ้วนใช่ไหม ฮะลดความอ้วนใช่ไหมคะ กินทั้งวัน กินมัดมือ ทำไงอร่อยแก้วแก้วทำไง
กับ
ทำมือยังไงแก้วแก้ว อร่อยค่ะพูดสิ พูดกับเออทำมือด้วยแก้วแก้วค่ะ โอ้โอ้ ชอบกินปาปริก้าน้องหนูนาชอบกินปาปาปริก้าชอบกินผัก แครอท นางจะเดินไปเข้าตู้เย็นเปิดตู้เย็นแล้วก็เอาผักออกมากินบักแครอทมีผักในตู้เย็นก็สิชอบกิน แล้วก็ว่างๆนางเล่นเหนื่อยๆก็สิบอกมาม่าจิ้มจิ้มผักจิ้มจิ้ม ใช่ไหม ที่บอกมาม่า อืม เอาผักอันนี้ด้วยป่ะ อันนี้ด้วย มันเข้าในสายเลือดมันมามะ
คำใหญ่
อ๋อมันเข้าในสายเลือดมันมาม่าเลยเหรอลูก กินนะกินเนื้อ ไม่ใช่ไม่กินเนื้อกินเนื้อกินหมูหมากาไก่เหมือนกันนั่นแหละโอ้ยจะไม่กินหมา <laughs> กินเนื้อกินนี่อย่างปกติคือกัน แต่สี่บ่เป็นคนกินเขา
จะดิ้นหมา
ไม่น้องหนูนาไม่กินหมาค่ะ
ดิ้นหมาแต่อะไร
เน่ไม่แกกินหมาหรอกไม่
อย่าดิ้นนูน่ะ
อืม หนูนา
รถดิ้นดิ้น
ไม่กินหมา
ไม่ดิ้นแต่อะไร
เดี๋ยว
มันดิ้นดิ้นหมด
เออนกนกนก
นกกินแต่ดิ้น
อืม
นกกินแต่ดิ้นเต็มเต็มผักกันนู่นน่ะ
อืม อืมนกอินเตอร์ดินกิมกิมผักหนูนา
ดิอยาก
อืม ไม่ใช่นกหนูนยก นกอินเตอร์อินเตอร์อ่าดิน
ไม่อยาก
พูด เมียละเอาอีก
ไม่อยากปากกา
นี่ไงเมียปากกา
จิ้มจิ้ม
กิมกิมเมียละปากกา เมียละปาปิกาเมียละเอาอีก เอาหยิบเอาเองสิคะจับเองกินได้นี่ หยิบเองกินได้นี่ กินเองได้นี่ ฮะ อืมกว่าจะหัดกว่าจะหัดได้ขนาดนี้ แล้วมันก็ง่ายของเขาเราหัดหัดให้ลูกกินผักยากๆไปเดี๋ยวมันก็ง่ายพอเขาโตขึ้นเขาก็หากินของง่ายๆเอง ให้เขากินแบบนี้ไป เอานี่อีกไหม ไม่เอาเอาแต่เอาแต่ปาปริก้านั่นเหรอ ฮะโอ้ย จะกินอะไรต่อเนี่ยกินทั้งวันน้องหนูนา ชอบกินสลัดมีมะเขือเทศมีชีส มีแฮมมีไข่ไข่นกกระทาไข่อย่างไรกิน อ่ะ น้ำน้ำจิ้มซอส น้ำจิ้มซอสเนี่ย น้ำมะขาม น้ำมะขามที่เขาทำไว้แล้วน้ำมะขามที่เขาทำไว้แล้วในกระปุก แล้วก็ข้าวคั่ว แล้วก็พริกป่นนิดๆแล้วก็อ่าน้ำตาล ซีอิ๊วขาวแล้วก็ถ้าของเด็กนะถ้าของผู้ใหญ่นะใส่ชูรส ของเด็กแค่นี้พอเนี่ยของน้องหนูนา น้ำมะขาม อย่าเอาน้ำมะขาม ที่เขาคั่นเองนะมันส้มน้ำมะขามที่ซื้อเป็นกระปุกนะมีขายอยู่เมืองไทยเขาคิดว่ามีขาย แล้วก็ข้าวคั่วมาพริกป่น
บ้าไม่อยาก
น้อยๆ อืม ของน้องหนูนาใส่พริกนิดนึง มันสิแสบพอดีเลยค่ะ
พริก
อืมพริก เผ็ดไหมอ่ะพริกอ่ะ ไม่เผ็ด อืม เอออืม อืมอร่อยค่ะแก้วแก้ว อ๋อ อุ้ยทำไมโอเค ไม่เอาทิชชู่ โอ้ยอย่าหายหลายคุณนาย อุ้มลูกน้อยคอว่าตัวว่าตัวมามาสิลองเพลง
Mia,
มันหมดแล้ว
jag är här.
มันหมดแล้วลูก อ่ะกินเนื้อก่อนมาม่าเอาให้เอากินเนื้อคำหนึ่งเดี๋ยวมาม่าเอาให้โอเคเอากินเนื้อมาม่าเอาปาปริก้าให้ เคี้ยวเลยเดี๋ยวมาม่าเอาปาปริก้าให้กินเนื้อก่อนนะโอเค กินเนื้อก่อนมาม่าเอาปาปริก้าให้ เก่ง เคี้ยวสิคะ และคำเล็กนะอัน baby แล้วอะ baby มาแล้วกินอะ baby มันโอเคเก่งเคี้ยวเลย เคี้ยวเลยค่ะลูก เคี้ยวเลยค่ะเอา baby มันมาเอา baby มันมาเอาปาปริก้าให้เคี้ยวเลยลูก เอาเอา baby มันยังไงคะ baby มันเอาลูกอะ baby มันด้วยเออเก่ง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 
Baby, baby,
ยอ baby มันลูก กินเลยจิ้มจิ้ม
Logo taxi.
อืม นี่แหละกินได้ลูกเนี่ย
I got taxi.
อืมอืมอืม
ไม่ยอม
อืม อืม
ไม่ยอม baby
อ่ะ baby เนี่ยแหละ baby อ่ะ
ไม่ยอม baby ไม่ยอม
อ่ะ baby
baby
อันนี้ไงคะ baby
ไม่ยอม baby
อืม
ไม่ยอม
กินเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน เคี้ยวดีๆอ่ะเมียแหละ baby นางชอบ baby อะไรก็ช่างที่เป็น baby จิ้มจิ้ม อืม จิ้มจิ้ม อืมอ่ะเอาจิ้มจิ้ม กินเนื้อก่อนผักพอแล้ว อืมกินเนื้อก่อนผักพอแล้วนะลูกเนาะเดี๋ยวหนูอิ่มกินเนื้อไอ้กินผักเยอะอ้ำเนื้ออ้ำ เนื้อทำให้เด็กโต ผักเราก็กินผสมผสานกันไป ไม่ใช่ให้ลูกกินแต่ผัก แต่น้องหนูนากินเก่งหมดเลยทั้งเนื้อทั้งผัก อ่ะลูก